เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับงานดีๆอย่าง Culture Learning Living Together เรียนรู้อยู่ร่วมครั้งที่ สอง นะคะที่จัดโดยศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนหรือ ศมส ภายใต้แนวคิดนะคะสร้างสรรค์นวัตกรรมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อยู่ร่วม เพื่อให้ประชาชนทั่วไปนะคะได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์ และร่วมเรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชุมชน ผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้ทางสังคมที่ทันสมัย รวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างทัศนคติที่ดีซึ่งกันและกันนะคะเพื่อให้เกิดการอยู่อาศัยร่วมกันในสังคมไทยอย่างยั่งยืน อีกทั้งนะคะยังได้ร่วมสนุกไปกับกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะสร้างสรรค์งานคราฟต์จากปราชญ์ชุมชน และเลือกซื้อสินค้าทางวัฒนธรรมที่หาได้ยาก พร้อมเพลิดเพลินกับการแสดงทางวัฒนธรรมที่รวมไว้ในงานเดียว โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากดรนายแพทย์โกมาตรผู้อำนวยการศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนนะคะให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับการจัดงานครั้งนี้ชื่อว่างานเรียนรู้อยู่ร่วมเป็นมหกรรมวัฒนธรรมที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรได้จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะครับในปีที่แล้วก็ประสบความสำเร็จดีในปีนี้เราก็ขยายให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับโดยการเชิญพี่น้องเครือข่ายชาติพันธุ์ที่ทำงานร่วมกันกับทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร มานำเสนอเรื่องราวผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาหรือสินค้าที่เขาได้พัฒนาขึ้น วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เหล่านี้ครับว่าเขามีชีวิตอยู่ในระบบวัฒนธรรมในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างไปจากคนในเมืองแต่ว่าเขาก็มีวิธีการที่จะใช้ภูมิปัญญาใช้ทรัพยากรที่เขามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเลก็สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่เนี่ยให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นได้หรือว่างานหัตถกรรมต่างๆที่มีการพัฒนาขึ้นก็อยู่ในรูปลักษณ์ที่สวยงามปรับให้เข้ากับสังคมสมัยใหม่ได้รวมทั้งยังมีการ สร้างอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต กาแฟผลิตน้ำผึ้งจากธรรมชาติน้ำผึ้งป่าหรือว่าการผลิตผลิตภัณฑ์โกโก้ซึ่งระบบนิเวศในท้องถิ่นก็ อยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่จะสามารถทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้เขาก็จะมานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์แล้วก็เวิร์กช็อปต่างๆให้ผู้คนมาเข้าร่วมด้วย น้ำผึ้งที่เขานำมาก็เป็นน้ำผึ้งจากป่านะครับซึ่งก็มีคุณภาพแตกต่างกันผู้ที่มาในงานก็จะได้ชิมนะว่าน้ำผึ้งที่มาจากป่าล้วนๆป่าแท้ๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นของดอกไม้ป่าแตกต่างจากน้ำผึ้งที่มาจากฟาร์มยังไงบ้างจำแนกแยกแยะออกมาได้หลายประเภทหลายชนิด เราก็สามารถมาทดลองแล้วก็มาชิมกันได้ครับก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้อยู่ร่วมเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมซึ่งเราอาจจะ มีภาพลักษณ์เป็นอคติก็ได้นะครับว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็เป็นกลุ่มที่อยู่ป่าอยู่เขาเป็นพวกที่อยู่ในความไม่เจริญนะครับ เราก็อยากให้มาเรียนรู้ว่าจริงๆวัฒนธรรมเขาก็มีหลายอย่างที่น่าภาคภูมิใจนะครับ จริงๆแล้วถ้าเรามองไปความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพชรก็ได้นะครับ ที่ประดับแผ่นดินสยามของเราให้มีความหลากหลายงดงาม ไม่ใช่ว่ามีดอกไม้ชนิดเดียวแต่ดอกไม้ก็หลากหลาย ความสวยงามกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ เรื่องการอยู่ร่วมก็เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างไม่ต้องมีอคติต่อกันนะครับ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าผู้คนที่มีพฤติกรรมการกินการ พูดภาษาที่ไม่เหมือนเรา บางทีพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดเหมือนอย่างที่เราพูดอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่ามีอคติหรือว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนอื่นไม่ใช่เป็นคนไทย ก็อยากจะมาเกิดการเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกัน เพราะว่าสังคมไทยก็เป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายครับ คือเรื่องการปรับทัศนคติศูนย์ก็จะทำ พร้อมกันไปหลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร กับสาธารณชนโดยการเผยแพร่เรื่องราวการ สร้างสารคดีข่าวสารต่างๆ งานเรียนรู้อยู่ร่วมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นนะ ถ้าจะถามว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยจะมีทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปมากหรือน้อยสักขนาดไหนคงจะตอบยากนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าผู้คนที่มาเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเห็นว่า มันมีเรื่องราวที่เขาอาจจะ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยพบ แล้วก็จะเกิดความประทับใจที่ดี ในปีแต่ละปีก็ผู้คนก็จะมามากขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็หวังว่าเช่นนั้นครับ ก็เป็นความจริงครับที่ว่าการที่พี่น้องชาวเลจะเดินทางมาถึงที่นี่จะขนข้าวของของเขา ขนเรือที่เขาทำพิธีกรรมมา ขนเสื้อผ้าอาภรณ์หัตถกรรมของเขามา มันก็ ทั้งชาวเลทั้ง ชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่สูงเนี่ยก็มาด้วยความยากลำบาก แต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้าเขาไม่มาที่นี่บ้าง คนก็อาจจะไม่ได้รับรู้นะครับ ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เขามา แนวโน้มในระยะหลังวันนี้ก็เห็นมีหลายที่จัดมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าถ้าเรามีที่ทางให้เขาแสดงออกได้มากขึ้น ก็อาจจะทำให้ผู้คนเข้าใจความหลากหลาย แล้วก็เห็นคุณค่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้มากขึ้นครับ การเริ่มงานของเราก็เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงจนกระทั่งถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือวันนี้วันที่ สิบหก แล้วก็วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ สถานที่ก็อยู่ที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรที่ตลิ่งชันนะครับ ถ้าหากว่ามาไม่ถูกก็เปิด Google แล้วก็เซิร์ชคำว่าศูนย์มนุษย์นะครับ ก็จะมาที่นี่ได้ นอกจากเวทีด้านหน้าที่เราจัดมีออกร้านต่างๆ แล้วก็ในเวลาเย็นเช่นนี้เนี่ยก็จะมีการแสดงดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์และดนตรีต่างๆนะครับ นอกจากนั้นภายในตัวอาคารเราก็ยังมีพื้นที่การเรียนรู้ซึ่งจัดแสดงวัตถุทางวัฒนธรรมเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อยู่ภายในตัวอาคารด้วย ก็ขอเชิญชวนนะครับ พวกเราที่อยู่ทางบ้านยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาก็ยังมีเวลาพรุ่งนี้กับมะรืนนี้วันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด เดือนมิถุนา ก็ขอเชิญชวนครับ
สำหรับงาน Culture Learning Living Together นะคะ เรียนรู้อยู่ร่วมครั้งที่ สอง เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรตลิ่งชันกรุงเทพ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ โดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หรือที่เว็บไซต์นะคะ รวมไปถึง Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ